สบายดีทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องตุ๊ก โอ๊ย ตกใจ <laughs> เมื่อกี้ตกใจตัวเอง วันนี้นะคะน้องเตงตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 จะ 4 โมงเย็นแล้วนะคะ ซึ่งน้องเตงกำลังจะไปตลาดไทนะคะ ว่าจะไปหาซื้อของเข้าไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวสิไปรอเบิ่งตลาดไทนะคะ ซึ่งแม่หนึ่งก็บอกว่าตลาดไทอ่ะ ทั้งคนลาวนะคะ แล้วก็คนพม่านะคะมาเฮ็ดงานอยู่หั้นหลายๆนะคะ ซึ่งคนไทยก็ใจดีเอาแท้เอาว่าเนาะทุกคน อันนี้เตงก็ยอมรับเลยว่าคนไทยใจดีขนาดเลยเนาะ เดี๋ยวเตงสิไปเบิ่งเนาะ แล้วก็คนพม่าเพิ่นเว้าภาษาไทยเก่งเก่งทุกคน แล้วก็บางทีก็เก่งกว่าคนลาวอีกเด้ทุกคน แบบเว้าคล่องแล้วก็เว้าเก่งอีกเนาะ ส่วนหลายแม่ค้าในตลาดไทส่วนหลายก็จะเป็นคนประเทศพม่านะคะทุกคน คนพม่านะคะ สิวขึ้นตรงนี้ นี่ไปกับแม่หนึ่งนะคะ ไปกันสองคน ที่แรกนึกว่าสิบ่ได้ไป กะใส่เสื้อแขนสั้น พอได้ไปกะเอาเสื้อแขนยาวมาใส่นะคะ กะตั้งแต่ว่าอยู่ไทยกะ ถามว่าขาวบ่ กะปกติ บางทีกะดำกว่าเก่า เพราะว่าน้องเตงบ่ค่อยได้ใส่เสื้อแขนยาว เสื้อขายาวใช่ทุกคน แล้วก็อากาศมันฮ้อน แดดมันแฮงขนาดอยู่นี่เนาะ บรรยากาศ น้องตุ๊กลืมบอก FC นะคะ ว่าอยู่ทางฟากพุ้นนะคะ เพิ่นกำลังเฮ็ดทางใหม่นะคะทุกคน เพิ่นกะเขี่ยทางตรงเก่าออกนะคะ แล้วเพิ่นกะสิลงปูน เอ้ย สิใส่ยางมะตอยใหม่มั่งทุกคน อยู่ฟากพุ้นนะคะ เพิ่นเฮ็ดบางอย่างตั้งแต่พุ้นเนาะ เพราะว่าเส้นทางนี้รถค่อนข้างเที่ยวหลายทุกคน แล้วก็ทางมันเป็นหลุมหลาย เพิ่นก็เลยเฮ็ดใหม่นะคะ แม่หนึ่งเพิ่นกำลังเคลียร์รถ เพราะว่าเคลียร์รถตอนที่เอาของมากลับมาจากสกลตอนนั้นนะคะ ไป
เดี๋ยวก็ตก
ไม่ตกหรอก อ่ะ ไม่เอา พี่ไม่ชอบ <laughs> ยังไม่รู้อีก
มีรถไหมลูก
มีแม่ ไปได้เลย
งานบวชด้วย งานบวช
มีงานบวชเหรอ
ซองไง
บ้าน
บ้าน
เอาแล้วเขาไม่มาเรียกบ้านนี้ไปเหรอ
เขาแจกซองแล้ว เราไม่อยู่
โอ๊ย
เขาซองมาให้แล้วลูก
เขาซองมาให้แล้วบอ
บ้านเราโดนซองแล้ว
เอาบ้านก็คือได้สองซองแม่
ก็ยายจุกไง
อ๋อ ยายจุกแล้วก็ลุงเลิศ อ้าว ไอ้งานบวชเขามีการแจกซองด้วยบอแม่ งานบวชมีการแจกซองคืองานแต่งเลยเนาะ
มี ก็ตอนแม่ไปงานลุงเอก็มี ก็ไม่เห็นแล้วแม่เอาซองไป
หนูนึกว่าแบบ
ช่วยซอง ใส่ซอง ช่วยงาน
แป๊บนึงเด้อ อีหล่าเด้อ ให้ FC เดาว่าแม่หนึ่งอายุจักปี น้องตุ๊ก ย่างไปใส่กับแม่หนึ่งนะคะ กะมีแต่ คนท้วงว่า เอ้ยว่าแม่นเวลาน้องตุ๊กย่างไปกับแม่หนึ่งเวลาไปซื้อของแล้วน้องตุ๊กเวลาแม่คะแม่คะ แม่ค้ามองฮะแม่ลูกกันเหรอเอ้ยเหมือนพี่เหมือนน้องกันเลยนะ <laughs> ทุกครั้งนะแม่เนาะถ้าไปตลาดแล้ว ถ้าน้องตุ๊กไปตลาดทีไรแล้ว น้องตุ๊กเรียกแม่หนึ่งว่าแม่แม่อย่างเงี้ย พ่อค้าแม่ค้าก็ถามว่าเอาลูกสาวเหรอ นั่นแหละ พ่อค้าแม่ค้าก็จะบอกว่า ยังสาวอยู่เลยนะเหมือนพี่น้องกันเลย นี่ก็ยิ้มเปื่อยๆแล้ว
แสดงว่าหนูหน้าแก่
แสดงว่าหนูหน้าแก่เอ้ยแม่หน้าเด็กก็ไม่ว่า <laughs> น้องตุ๊กเป็นคนแบบ เหมือนเหมือนผู้เอ้ยเหมือนผู้แต่เหมือนผู้ใหญ่ เหมือนผู้ใหญ่ เหมือนผู้ใหญ่นะคะ ส่วนแม่หนึ่งอายุ50แล้ว <laughs> จริงว่า โมเมนแม่หนึ่งอายุ38แล้วแม่ แม่หนึ่งอายุ38ปีนะคะ ส่วนแม่ของตุ๊กนะอายุประมาณ43ได้แล้วมั้ง แม่ตุ๊กประมาณอายุ43ได้ละ43 44มั้งไม่แน่ใจนะคะ43หรือ42นี่แหละเดี๋ยวต้องถามแม่อีกที เมื่อมีคนย่องแม่ฉันว่าเอ้ยคือเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะมันก็ยิ้มเปื่อยๆแต่ว้าวเรื่องเขาก็กินเข้าเลยอิ่มอิ่ม <laughs> ว่าอยาก
อิ่มใจ
เอออิ่มอิ่มใจเข้าว่ากินทอดเข้าเนาะ อิ่มใจแห้งร้าย อันนี้แม่ที่เข้าตลาดไทยหรือว่าตลาดอายาลา
น่าจะไปตลาดไทยตลาดผลไม้
ไปหาดูตลาดผลไม้ ตลาดไทยถือว่าเป็นตลาด ส่วนมากคนพม่าเยอะ หลายหลายกว่าคนไทยอีก
พม่าเป็นเจ้าของแผง
แม่บอกแม่
ใช่
แม่หนึ่งบอกว่าพม่าเป็นเจ้าของแผงเอ้ยเจ้าของแผงแผงกันหลาย
แผง
แผงเป็นเจ้าของแผงกันหลายนะคะ เพราะว่าตลาดไทยอ่ะ คนพม่าเพิ่นหลายแล้วค่ะ แต่ว่าคนพม่าเพิ่นก็ว่าภาษาไทยเก่งอะเนาะแม่เนาะ ว่าภาษาไทยเก่งเลยนะ บางคำเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยชัดเจนแต่ว่าก็ ถือว่าเก่ง อู้ในตลาดไทยส่วนหลายนี่จำนวน ส่วนหลายก็จะเป็น คนพม่า มาฮอดจุดนี้คือใดละย่านยานแหละแม่เห็นบ่
อืม
บ้านร้าง บ้านของไอ้อะไรนะ
พวกข้าราชการ
อ๋อบ้านของ
ของข้าราชการบ้านพักข้าราชการของเนี่ยกรมเนี่ย
อ๋อ บ้านพักข้าราชการของกรม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่กันเลยเป็นบ้านร้างเลยเนาะ
กรมนี่ไง
กรมนี่บ่ อ๋อ แม่เข้าทางหอศิลป์ อืม หอศิลป์เพิ่นน่ากำลังสร้างอีกเนาะแม่เนาะ
กำลังสร้างต่อเติมออกไปข้างหลัง
ไอ้หนูมาข้าวหลามที่แบบมันเป็นไม้น้อยๆนะแม่
ข้าวหลามหนองมนอร่อย เป็นกระบอกเล็กๆหรือว่าเป็นสั้นๆอ๋อ
ก็บอกเล็กๆยาวๆชอบ แล้วก็เป็นข้าวไอ้สี
สีดำ
ดำ
ข้าวเรามีข้าวเหนียวดำทำไมไม่แช่แล้วนึ่งกินอะลูก
หนูไม่รู้ว่ามีตรงไหน
ในตู้ไงอันนั้นข้าวแบบของเราเองเลยนะทำเองไม่ได้สีไม่ได้ขัดสี
หนูเห็นอยู่ ถุงอะใช่ไหม
มันจะมีถุงที่แบบซีลปิดปากถุงแน่นนั่นคือของเราแล้วจะมีของยายเอามาอันหนึงของยายยายติ๋มเอามาอันหนึง
เดี๋ยวนึ่งกิน
แม่หนิงไงอยู่แม่หนิงนึ่งตลอด
หนูบ่รู้ซ้ำ
อร่อยแม่หนิงชอบนึ่งกินแล้วก็กินเล่นๆกินเปล่า
สีมันเป็นตาแสบเนาะ
ๆแต่บอกเลยนะว่าดำมากเลยนะ ดำเลยนะ
มัก มักมักมักสีดำๆนั่นแหละสีออกดำๆม่วง
ดำเลยอันนี้ดำเลย
ๆใช่ข้าวไหม <laughs> โรยเกลือแล้วก็ปั้นๆแล้วก็กินอื้อแซ่บ
ย่างหมูเนาะ
เด้อ
ข้าวเหนียวร้อนๆตำแจ่วปลาร้าเนาะปลาร้าตอนไหม
ตื่นแล้วแม่ตื่นซะ
หิว
เดี๋ยว ไปหาซื้อในตลาดไปเฮ็ดกินที่บ้าน
แจ่วปลาร้าตอน ใส่ผักชี เนาะพริกเยอะๆแล้วก็เอาพริกขี้หนูสวนกินกลับเข้าไปเป็นเครื่องเคียงโอ้ยหิวน้ำลายไหล
แม่น ไอ้นั่น มีแต่ว่าแท้จริงถ้าแม่บอกตอนนี้คันวางแผนว่าสิตำบักหุ่งกับปิ้งอะไรอันนี้แล้วก็ต้อง มาเข้าไว้เนาะ
พรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้เนาะ โอ้โหจะเฮ็ดหยังกินเลย โอ้รถติดอีหลี ฮอดแล้วค่ะตลาดไทยขากลับรถนะคะเพราะว่านี่ผลไม้รวม
ไม่ใช่ในตลาดส้ม
อ้าว
ผลไม้รวมอยู่ข้างหน้า
อ๋อ เออเนี่ยป้ายมันชี้ขึ้นไปข้างบนชี้ไปทางโน้น
เดี๋ยวจะพาข้ามฝั่งเดินข้ามฝั่งมาดูขนม
อยู่ที่ตลาดไทยดีนะคะ ถ้าว่าเราซื้อของแบบเราหิ้วไม่ไหว ก็แบบว่าให้เขามาส่งได้นะคะ
มาได้ขนของได้
เดียว เมื่อกี้นี่ไปตลาดผลไม้รวม แต่ว่านี้ไม่มีผลไม้ที่เราชอบ ไม่มีผลไม้ที่เราต้องการ เราก็เลยมาตลาด ผลไม้ฤดูกาลนะแม่เนาะ ตามฤดูกาลนะคะ ที่แบบว่ามันมีแบบทุกอย่างตามฤดูกาลในแบบปีนี้อะไรนี้ อ่า
ใส่ด้วย
ตรงนี้จะเป็นโซนของหมากกล้วยนะคะ กล้วยน้อยๆกล้วยหอมกล้วยเนี่ยแซ่บ
กล้วยไข่
อ้าวบอก
กล้วยหอมต้องลูกยาว
กล้วยไข่ บอกกล้วยหอมลูกยาว อันนี้กล้วยไข่ แม่พูดอย่างมั่นใจ
ๆตรงนี้มะขาม
ถ้าดูมะกล้วยไหมแม่
อืม
ถ้ามันบ่สุกคาต้นมันก็บ่ค่อยหวานนะแม่เนาะ มันต้องสุกคาต้นมันจังหวาน แม่ <laughs> มาซื้อแล้วก็ของเยอะนะคะ พี่เขาก็ไปส่งนะคะ ก็คือไปส่งที่รถ เลยนะคะ มีซาเล้งไปจริงๆก็เลยขึ้นนั่งรถอยู่ตรงนั้น นี่ นี่ค่ะคันนั้น คันนี้ค่ะนี่จ้ะ ใช่แล้ว อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ตอนนี้น้องตุ๊กกำลังรอแม่นะคะ เพราะว่า แม่เพิ่นกำลังจ่ายตังค์อยู่นะคะน้องเตง ของมันเยอะเพิ่นก็เลยเอามาส่งก่อนแล้วทีเนี้ยเพิ่นย้ายเพิ่นบ่ฮู้ที่รถจอดนะคะน้องเตงก็เลย แม่ก็เลยบอกให้มานะเพิ่นก็น้องเตงก็เลยขึ้นรถมาเลยจ้า ขึ้นรถก็คือไอ้ขึ้นซาเล้งมาเลยนะคะ รอแม่ก่อนตอนนี้ ทุกคนค่ะ ตอนนี้น้องเตงมาตลาดอายาลาเนาะเพราะว่า มาหาซื้อผักแล้วก็อีกอย่างไปไว้ในตู้เย็นนะคะ ตอนนี้หิวข้าวแห้งทุกคนก็เลยมาหาอย่างกินข้าวก่อนนะคะน้องเตงสั่งผัดกะเพราเอ้ย ผัด สั่งอะไรนะแม่
กะเพรา
กะเพราปลาหมึกนะคะ ส่วนแม่ก็เป็นกะเพราแบบพวกอาหารทะเลแหละ มาที่นี่ก็จะมีที่นั่งมีโต๊ะนั่งให้พร้อมนะคะ แล้วก็ คนตลาดอยู่ในทุกคนแต่ว่าคนจะหลายนะอยู่ในช่วงตลาดนะคะ มันมีสองชั้นนะคะชั้นบนจะเป็นชั้นแบบมีเสื้อผ้าแล้วก็อาหารนำ
ไปกินชั้นบน
ฮะ
พาขึ้นไปชั้นบน
หรอ
เดี๋ยวแม่ไปซื้อน้ำก่อนไปน้ำอะไร
ไปด้วยไป เดี๋ยวน้องตุ๊กกับแม่จะไปหาซื้อน้ำก่อนนะคะ
เดี๋ยวเขาไม่เห็นเราเขาจะว่าเรา
บอกเขาก่อนนะบอก
ต้องบอกเขาก่อน
คือคนดาอีกแหละ
เดี๋ยวจะบอกสั่งแล้วสิ คิดว่าจะพูดที่ไม่ร้อง9,500จ้ะเป็น
นี่นะคะ
ฟอง9,5 บาท โทษทีนะ ไม่ได้ฟังเลย
เสียงมันเสียงคน อันนี้อะโวคาโดเหรอ
อันนี้อะโวนมสด
อะโว อะโว ร้านนี้ร้านประจำ
ร้านประจำ อันนี้ของพี่ใช่ไหมคะ
อร่อยมากเลย จุกเอิกว่ะ เย็นโพด
ขนาดค่อยๆกินนะเนี่ย
หนูไม่ชอบผัดนะ
คือเขาขาวแล้วเหรอ
แซ่บเลย
ดูสภาพหน้าตา
แม่จะกุ้งกี่ตัว สาม ทุกคนดูปากของตัว <laughs> มันกำ <laughs> ว่าแม่ศพอย่างใดเลยเฮ้ย <coughs> กินน้ำปั่น มันก็หนาว อยู่ในรถ แม่เพิ่งเปิดแอร์นะคะ มันหนาวแล้วเพิ่งปากลงตุ๊ก เบิดสภาพความงามเลย น้องตุ๊กมาตลาดตอนประมาณ4 โมง <laughs> มากินข้าวแล้วก็ แม่ไปซื้อผลไม้แล้วก็ แวะกินข้าวนะคะ ที่ตลาดเยลาแล้วก็ซื้อผักจิกๆจอกๆนะคะ แล้วก็กลับบ้าน แต่ว่ากลับบ้านดิ6 โมงแล้วทุกคนหนาวมากค่ะ หนาวอีหลีเบิกปากดูเลยว่าลงตุ๊กหนาวสำเลย กำ แม่มันมาแวะซื้อไอ้ หญ้าให้น้องนะคะ ก็คือน้องกระต่ายนะคะทุกคน ฟ้าเริ่มมืดไฟตามท้องถนนเพิ่งก็เริ่มเปิดแล้วล่ะทุกคนนี่แม่มาแล้ว
แล้วสองถุงสุดท้ายพอดีเลย
นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้น้องติงกะ มากลับมาจากตลาดไทยแล้วนะคะน้องติงก็เลยมี ของอร่อยๆมานำเสนอให้พี่ FC มาอุดหนุนนะคะ ก็คือ มาซื้อได้ด้วยค่ะกะ สองผม อันนี้เป็นมะขามนะคะ เอือบ มะขามคุกบ๊วย
หันไปฝั่งนู้นเลยจะได้สวยๆหันหลังที่ตรงนู้นเลย
นี่บอก อ๋อนี่บอก
เออจะได้สวยๆ
อันนี้คือบ๊วยนะคะ ทุกคนมะขามเอือบบ๊วย ส่วนนี้คือ มะขามเอือบน้ำตาลนะคะ ถุงละ60 บาทนะคะ ทุกคนสามารถสั่งได้นะคะ คือจะกิโลนะแม่ ตัวนี้
อันนี้เขาบอก
ไม่รู้แต่ว่าได้เยอะมาก
แพ็คใหญ่
แพ็คใหญ่แพ็คใหญ่สุดตัวนี้
เอาของหนูเหรอ
อันนี้คือมะขามสีทองนะคะ กิโลละ 90 บาทนะคะทุกคน นี่จะบอกว่าแซ่บนวลอิ่มมากๆเลยนะคะ ส่วนนี้คือครึ่งโลกิโลนะคะทุกคน สีทองเหมือนกันนะคะ 50 บาทค่ะทุกคน ส่วนนี้คืออันที่บ้านน้องตุ๊กจะเอิ้นว่าหมากผางทุกคน หมากผาง แต่ว่าหมากผางบ้านน้องตุ๊กหั้นกะจิโนะลูกน้อยกว่านี้หน่อยนึงนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้เขาเอิ้นหมากหยังนะแม่ ไทยเขาเรียกว่า
มะยงชิด
มะยงชิดนะคะทุกคน อันนี้แพ็คละ 70 บาท อันนี้ลูกใหญ่มากเลยนะคะทุกคน 8 ขีด บางที่เขาแบบรับต่อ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 กันมาขายนะแม่ โลละเท่าไหร่ มันก็หลายนะแม่ โล 100 กว่า 200
180
โลละ 180
180
มันแพงๆนะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe ห้ามพลาดคลิปใหม่ๆเด้อ เดี๋ยววันนี้เต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์มาเลยนะคะทุกคน ก็คือมีพร้อมส่งนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หาเงินก่อนเข้ามหาลัย